วันนี้ผมมาขายต้นสาบเสือนะครับ มันเป็นพืชใกล้จะสูญพันธุ์แล้วผมได้ปลูกไว้ครับ สรรพคุณ ช่วยสมานแผลห้ามเลือดครับ ทำงานตลอดเวลาเยอะมาก เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาผมทำงานตลอดเวลา ผมปลูกไว้เยอะ ผมปลูกเอง เพราะว่าผมรู้ว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ วิธีก็คือ อันนี้คือดอกมันใช่ไหมอ่าแล้วก็นิ้วปึ๊บ อ่าเอานิ้วเอานิ้วแตะ อันนิ้วเอานิ้วเอานิ้วนิ้วแตะอ่าอันนี้นะอ่าแล้วก็ลูดตรงก้านมันอ่ะอันนิ้วอันนิ้วรูดตรงก้านมันอันนี้ครับแล้วก็รูดตรงลงดินแต่เกิดยากส่วนมากจะไม่เกิดนะครับ ถ้าโอกาสเกิดน้อยมาก